สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดเตะสนามโอลด์ทราฟฟอร์ดเวลาตีสามตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ผลงานการพบกัน สาม นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นแมนยูชนะไป สอง นัด และลีดชนะไป หนึ่ง นัด ผลงาน สาม นัดล่าสุดของแมนยูชนะรวดทั้ง สาม นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะพาเลซไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนผลงาน สาม นัดล่าสุดของลีดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ฟอเรสต์หนึ่งประตูต่อศูนย์ความพร้อมก่อนเกมของแมนยูจะไม่มีอองโทนี่มาร์ซิยาน ดอนนี่ฟานเดเบกคริสเตียน อีริกเซน และสกอตต์แม็กโตมิเน่ที่บาดเจ็บ และคาซิเมโรที่ติดโทษแบนจากใบแดงนัดก่อน ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ตัวจริง ที่คาดว่าแมนยูจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู ดาวิดเดเกอา หลัง สี่ ตัว อารอน วานบิสซากา ราฟาเอล วาราน ลิซานโดร มาติเนส ลุคชอ กลางคู่ มาเซล ซาบิเชอร์ เฟร็ด สามตัวรุก แอนโทนี บรูโน่ เฟร์นันเดส มาคัส รัชฟอร์ด และหน้าเป้า วูส แว็กฮอส ส่วนความพร้อมของลีดจะขาดโรดิโก โรเมโน อาซี่เกร อดัม ฟอร์ชอ สจวต ดันลัส และซอนนี่ พอกิน ที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าลีดจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู อิลลองเมสลิเย หลัง สี่ ตัว ลุกไอลิง เลียมคูเปอร์ มักซิมิเลียนโวเบอร์ ปัสคาลสเตราย กลางคู่ ไทเลอร์อดัม มาร์คโรกา สามตัวรุก หลุยส์ซินิเตรา แจ็ค แฮร์ริสัน วิลฟริดยอนโต และหน้าเป้า แพทริก แบมฟอร์ด เกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านแมนยูจะมาวิ่งไล่ pressing เปิดเกมบุกตามสไตล์ของพวกเขา และลีดจะมาเน้นหาจังหวะตัดบอลกลับมาครองแล้วหาช่องทำประตู ทางด้านแมนยูก็ชนะรวดมาทั้ง สี่ นัด และเกมรุกก็ยังเดินหน้ายิง แบบไม่มีท่าทีจะแผ่วเลยสักนัด และนัดนี้พวกเขาก็ต้องมาเจอลีดที่ฟอร์มยังลุ่มๆดอนๆ หามาตรฐานการเล่นยังไม่เจอทำให้เกมนี้แมนยูจะเดินหน้าลุยเต็มกำลังอีกแน่นอนส่วนลีดก็เพิ่งทำการปลดเจซี่มาร์ทเฮดโค้ชของทีมเซ็นผ่านผลงานไม่สามารถทำได้ตามเป้าหมายของทีม หลังจากที่ทีมเสริมบรรดานักเตะมาหลายราย แต่ฟอร์มก็ยังไม่ดีขึ้นทำให้บอร์ดบริหารสั่งปลดเมื่อวานที่ผ่านมา เกมนี้พวกเขาจึงจะได้แข่งแบบไม่มีโค้ชหลักทำให้น่าจะเกิดปัญหาในการเล่นในเกมนี้พอสมควร เกมนี้จึงเชื่อว่าด้วยทีลีดกำลังอยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่ ประกอบกับแมนยูอยู่ในฟอร์มที่ขาขึ้น จะทำให้แมนยูเปิดโรงละครแห่งความฝัน ชนะลีดไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ